ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ผมก็ทำการสั่งซื้อต้นไม้มาอีกครั้งครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นไม้ครับราคาถูกนะครับเราก็รีบซื้อสะสมตอนนี้นะครับช่วงขาลงครับเราก็รีบซื้อตัวที่เราสะสมนะครับตัวที่ราคาแพงๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาก็พอจับต้องได้เราก็ทำการสั่งซื้อนะครับมาทำเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับของสวนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมสั่งต้นอะไรมาครับ เรามาแกะกล่องนะครับ สองต้นนี้นะครับ กว่าจะสั่งซื้อได้นะครับก็คิดแล้วคิดอีกนะครับเพราะว่าราคานะครับค่อนข้างจะแพงอยู่นะครับแต่ว่าเป็นไม้ยอดนิยมนะครับกระแสนะครับ อันนี้ก็แพ็คดีหน่อยนะครับ อันนี้ก็มีกระถางให้นะครับ มีป้ายชื่อ ตัวพระเอกครับ ตัวนี้เป็นแอสโตวีไทนะครับ เป็น V หนานะครับ V Super นะครับเห็นไหมครับตัวเขาจะขาวนะครับตัวนี้เป็น V หนาครับ เดี๋ยว V เขาจะไล่ลงครับ V หนาราคาก็จะค่อนข้างแรงหน่อยนะครับตัวนี้ครับ ประมาณ500กว่าบาทนะครับเกือบ600นะครับ เรามาดูอีกต้นนึงครับ ไซส์ตัวนี้น่าจะไซส์เล็กกว่าเนาะนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เขาลดให้เหลือ500 บาทนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น V เหมือนกันครับแต่ว่า ตัวขาวก็จะไม่เยอะนะครับ V เขามีหลายแบบนะครับ ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีตำหนินะครับ เดี๋ยวเรามาทำการปลูกกันนะครับ แต่ว่าผมจะใช้กระถางของที่บ้านนะครับเพราะจะได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวกระถางไม่เหมือนกันเดี๋ยวจะไม่ค่อยสวยนะครับ ที่บ้านจะใช้กระถางทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็รองพื้นนะครับด้วยขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าว ไม่ต้องรองเยอะนะครับ ลองพอนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เราใช้ปลูกวันนี้นะครับก็จะมีทรายนะครับ แกบดำร่อนนะครับแล้วก็ พิษมอสนะครับ เราไม่ต้องใส่เต็มนะครับเดี๋ยวเราก็เอาต้นไม้ใส่ก่อนนะครับแล้วก็ดินใส่อีกทีนะครับเราต้องกะระยะของต้นไม้นะครับ เราต้องกะระยะก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยเติมดินนะครับ อย่ากดแน่นจนเกินไปนะครับ แล้วก็อย่าฝังแคนตัสไว้ลึกเกินไปนะครับไม่งั้นเขาจะไม่สวยงามนะครับ แต่ว่าบ้านผมไม่ได้รองหินนะครับก็จะปลูกให้เขาเต็มหน่อยครับเผื่อเขายุบนะครับ เพราะผมไม่ได้โรยหน้านะครับด้วยหินนะครับก็จะใส่ดินให้เต็มนะครับ ก็จะปลูกแบบบ้านๆนะครับ ไม่ได้โรยหินนะครับ หนึ่งต้นนะครับเดี๋ยวเราอีกต้นหนึ่ง ปลูกให้ต้นเขาอยู่ตรงกลางนะครับ จะได้สวยๆนะครับ กลางกระถางนะครับ กดดินนิดหน่อยนะครับ ให้เขาอยู่ตัวนะครับ อย่ากดเยอะกดแรงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการปลูกนะครับ ตัวนี้ก็ปลูกเสร็จสิ้นนะครับ เราไม่ได้โรยหินนะครับ ถ้าโรยหินแล้วจะสวยกว่านี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเราใส่ดินนะครับ เกือบเต็มกระถางนะครับ เผื่อว่าขุยมะพร้าวข้างล่างเขายุบนะครับ แอสโตวีไทครับ วันนี้เราไม่ได้มาไม้ด่างนะครับ ไม้กระแสครับ แต่เรามาดูแคนตัสนะครับ ไม้กระแสเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เก็บ600นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่ประมาณ565 บาทประมาณนี้ครับ595 บาทประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็500 บาทครับ อย่าลืมนะครับ ดินที่ปลูกแคนตัสนี่ต้องโป่งนะครับ แล้วก็เราใส่ กาบมะพร้าวสับนะครับ เพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดีนะครับ สิ่งสำคัญอันดับแรกของการปลูกแคนตัสคือโรงเรือนนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นดินนะครับ เป็นโรงเรือนแล้วก็แสงครับ แสงอาทิตย์พวกนี้ครับ เราต้องได้รับแสงครับอย่างน้อยครึ่งวันนะครับ ประมาณ4 ชั่วโมงนะครับ ถ้ายิ่งได้รับแสงนะครับ ทั้งวันก็จะดีนะครับ แต่อย่าให้เขาถูกแสงจังๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขามีอาการไหม้เป็นแผลได้นะครับ ถึงแม้เขาจะเป็นแคนตัสนะครับ หรือกระบองเพชรนะครับ แต่ว่าเป็นกระบองเพชรสายพันธุ์ที่เขาปรับปรุงนะครับ จะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ จะไม่ทนแดดนะครับ อย่าคิดว่าเป็นกระบองเพชรแล้วจะทนแดดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เขาปรับปรุงมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราอย่าเพิ่งรดน้ำนะครับเราได้มาใหม่นะครับปล่อยให้เขาปรับสภาพสัก 2-3 วันค่อยรดน้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปไว้ในที่ ไม่ต้องเจอแดดเยอะนะครับคือให้เขา อยู่เจอแดดช่วงเช้าครับไม่เกิน 10 โมงนะครับ 10 โมงเนี่ย ให้เขาปรับสภาพก่อนนะครับ ก็สวยนะครับ วีไทครับเป็น สายพันธุ์ท็อปฮิปนะครับ เป็นแคนตัสที่ไม่มีหนามครับปลูกง่ายครับเด็กๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราเริ่มเลี้ยงเราก็ควรจะปลูกแอสโตสีเขียวก่อนนะครับแต่แอสโตไลบีนี่เป็น ตัวที่มีราคา ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับอยู่ที่ความสวยนะครับตัว V ด้วยครับ V หนา V บางพวกนี้ครับอยู่ที่รูปทรงเป็นปลาดาวไหมครับทรงธรรมดาไหมพวกนี้ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงสะสมนะครับเพราะว่าไม้ราคาเริ่มจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ครับเดี๋ยวกลัวหายครับ เก็บไว้ที่ลับตาคนหน่อย ครับคลิปนี้ก็ได้แอสโตไฟตัมนะครับวีไทนะครับได้สมใจนะครับเก็บไว้สัก2ต้นนะครับแล้วก็ เมล็ดครับ30เมล็ด100 บาทครับแอสโตวีไทเขาบอกว่าผสม V กับ V นะครับก็เลยลองซื้อมานะครับ30เมล็ด100 บาทครับ1ชุดนะครับ เดี๋ยวถ้าออกยังไงเดี๋ยว จะเอามาทำคลิปให้ดูนะครับว่าเวลาเขางอกแล้วเป็นยังไงนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดลิงก์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ